สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้ พามาพบกับร้านอาหารทะเลเดลิเวอรี่ระดับพรีเมียม ไม่มีหน้าร้านแต่ยอดขายถล่มทลาย นครสมุทรซีฟู้ดนั่นเองครับ ด้วยความพร้อมของซีฟู้ดสดๆจากทะเล เพราะมีเรือประมงของตัวเอง อยู่ที่ตลาดอ่างศิลา กับประสบการณ์กว่า เจ็ดสิบ ปี จึงกล้ารับประกันความสดใหม่ ที่จะทำให้ลูกค้าได้รสชาติความหอม ความหวานของอาหารทะเลจริง ๆ และครั้งนี้ยังเพิ่มความอร่อยเลิศจาก สามถึงสี่ เมนู พัฒนาเพิ่มเป็นกว่า ห้าสิบ เมนูเลยล่ะครับ และไม่นานเกินรอ ก็จะมีการขยายสาขาให้ครอบคลุมทั่วกรุงเทพและปริมณฑลด้วย และพิเศษสุดสำหรับแฟนๆรายการอร่อยเลิศกับคุณหรีดด้วยราคาโปรโมชั่นสุดคุ้ม ฉลองการขยายสาขา ส่วนตอนนี้แฟนๆรายการตามกูรูอาหารคุณหรีดและพิพันธ์ไปสั่งความสดพร้อมเสิร์ฟได้ทุกที่ที่ต้องการกับนครสมุทรซีฟู้ดได้เลยครับ
วันนี้นะคะหรีดอยู่กับคุณรินรนาโสนันทะ จากร้านนครสมุทรซีฟู้ดคุณฟิล์มขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ้าเมนูที่หนึ่งเลยค่ะเราจะได้โทรศัพท์จอง
ค่ะ ออเดิร์ฟนครสมุทรอาหารตะวันตกกับตะวันออก กุ้งหอยปูปลาทอด ปอเปี๊ยะทอด แล้วก็ห้อยจอทอดค่ะ ตรงนี้เราจะมีน้ำจิ้มของเราเองด้วย เป็นน้ำจิ้มบ๊วย แล้วก็น้ำจิ้มปอเปี๊ยะค่ะ
เมนูที่สองที่เพิ่มของนครสมุทรซีฟู้ดค่ะ
ปลากระพง แปะซะน้ำบ๊วยค่ะ ตัวปลาตรงนี้เราก็จะแยกกับน้ำให้ ปลากระพงตัวใหญ่ เราจะถอดเลาะก้างออก จะมีความหอมของเครื่องเทศของเรา เป็นพวกกระเทียมดอง ขิง แล้วก็น้ำบ๊วยนะคะ
เมนูที่สามต่อไปค่ะ
แกงเขียวหวานปูค่ะ ปูจัมโบ้เลย เครื่องของเราก็คือจะหอมหวานมากกลมกล่อม เป็นกะทิสดมาจากหัวกะทิสดใหม่ทุกวัน
เอาต่อมา
ไข่ปูคั่วพริกเกลือค่ะ ตรงนี้เราก็จะเอาไข่ปูมาจากปูมานึ่ง
ค่ะ
สองถึงสาม ตัวโล เครื่องเทศตรงนี้เราจะคั่วในกระทะ ได้ความหอมทั้งเครื่องเทศแล้วก็หอมตัวกระทะค่ะ
ช่องทางการสั่งซื้อและจะจ่ายสตังค์กันอย่างไรคะ
สามารถ inbox ใน Facebook Fanpage ได้ แล้วก็ไลน์
ค่ะ
แอดก็ได้ หรือโทรศัพท์ก็ได้ หรือสั่งผ่าน ไลน์ แมน ก็ได้ค่ะ จ่ายเงินสดก็ได้ โอนเงินก็ได้ บัตรเครดิตก็ได้
ค่ะ
ตรงนี้เราไม่ชาร์จด้วย บัตรเดบิตก็ได้
อืม
หรือว่าจ่ายเป็น PayPal ก็ได้ค่ะ ค่าจัดส่งนะคะ เราก็คิดตามระยะทางเลยค่ะ สามารถทำแฟรนไชส์กับเราได้ ติดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นครสมุทรซีฟู้ด ดอท คอม นะคะ
หรีดขอการันตีความอร่อยที่นครสมุทรซีฟู้ดดีลิเวอรี่ปลากระพงแปะสะน้ำบวยแกงเขียวหวานปูให้เป็นอร่อย เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญสั่งได้ที่ร้านนครสมุทรซีฟู้ด ไลน์ แอดนคร Facebook Fanpage นครสมุทรซีฟู้ดหรือ ไอ จี นครสมุทรครับอาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศเช้าวันนี้ของหรีดนะคะยำตะไคร้นครสมุทรกับร้านนครสมุทรซีฟู้ดค่ะ เราใช้ทั้งทะเลทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกัน กุ้งทะเล ปลาหมึกกล้วย เนื้อปลาเก๋า ปูม้าสดสดลวกในน้ำเดือดพักไว้ เตรียมน้ำยำ น้ำมะนาวบีบใหม่ๆสดๆ น้ำปลาอย่างดี ตามด้วยเครื่องทะเลแล้วก็หอมแดงตะไคร้ซอย พริกขี้หนูขึ้นช่ายผักชีฝรั่ง มะเขือเทศถั่วลิสงคั่ว เม็ดมะม่วงหิมพานต์คลุกทุกอย่างนี้ให้เข้ากัน ยำตะไคร้นครสมุทรที่อร่อยเลิศค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ